ผมนะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยนะครับพลังงานยั่งยืนและวัสดุวิศวกรรมนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับคือตามชื่อเลยครับคือเราโฟกัสเรื่องของพลังงานยั่งยืนแล้วก็การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะกับงาน จนขยายผลไปถึงการที่เราวางระบบให้เหมาะสมกับยุทธศาสตร์ชาติและก็อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ
ทางศูนย์วิจัยนะครับก็ได้มีการทำโครงการร่วมกับทางภาคเอกชนนะครับ ซึ่ง โครงการที่เราทำก็จะเป็นการบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งเบื้องต้น เราทางทีมนะครับ เราได้มีการพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียโดยไม่พึ่งการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็บำบัดน้ำเสียโดยการใช้จุลินทรีย์นะครับ ประหยัดค่าบำรุงรักษาต่อปีไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับชุมชน ทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ตัวระบบนี้นะครับก็ไปช่วยให้ ชุมชนนะครับลด การปล่อยของเสียลงสู่ธรรมชาติโดยตรงนะครับ ช่วยให้อะไรชุมชนเนี่ย ได้ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ โดยที่ โครงการเบื้องต้นของเราเนี่ยเราได้ไปทำการติดตั้งอยู่ที่เกาะช้างนะครับ ซึ่งภายในชุมชนส่วนใหญ่นะครับเขานิยมมักจะปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเลโดยตรง ซึ่งตัวระบบของเราเนี่ย ก็จะไปช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยมีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเลเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ จากโครงการเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เราก็จะมีการ ใช้เทคโนโลยีการรวมแสง ใช้ เทคโนโลยีพวกโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อเอามาช่วยในการ บำบัดน้ำเสียนะครับ แล้วก็ ในปีนี้นะครับทางทีมงานก็ได้มีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจาก กระบวนการวิจัยของเรามันต้องมีการติดตาม แล้วก็วิเคราะห์ผลอยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็ได้มีระบบ AI นะครับ เพื่อให้สามารถตรวจวัด ระบบการบำบัดน้ำเสียได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นการตรวจสอบว่า ระบบเนี่ยยังทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ
สิ่งที่ท้าทายในความคิดของผมนะครับคือสิ่งที่เรามีตลาดจะไม่ค่อยอยากได้ หรือภาคเอกชนหรือชุมชนก็ตามนะครับผมคิดว่าโจทย์ควรจะมาจากปลายทาง เพราะฉะนั้นความท้าทายคือเราควรจะต้องมาแก้ปัญหาสิ่งที่เขาขาดหรือว่ามาเสริมสิ่งที่เขาอยากจะมีนะครับด้วยงบประมาณที่จำกัดและในเวลาที่ รวดเร็วตอบโจทย์ต่อสถานการณ์ทั้งสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุเร่งด่วนสถานการณ์หรือที่ต้องทำในระยะยาวเราก็ต้องทำไปด้วยครับบริหารควบคู่กันไป นะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคความท้าทายที่เราจะต้องทำรวมไปถึง ยุทธศาสตร์ชาติทั้งหลายทั้งแหล่เช่นการที่เราต้องการจะให้อุตสาหกรรม carbon footprint นะครับมีความลดลงนะครับ ก็เราก็จะต้องการใช้ระบบที่อัตโนมัติมากขึ้นนะครับระบบที่มนุษย์สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นเข้าถึงต่อชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้เขาเปิดรับเทคโนโลยีของเราที่มีเนี่ยสู่ชุมชนอย่างแท้จริงครับ
ก็ในส่วนของแผนของเรานะครับในปีถัดไปเนี่ยนะครับในสิ่งที่พวกเราได้วางเป็น roadmap ไว้หรือแผนของเราก็คือเราก็ยังคงนะครับส่งเสริมในการพัฒนานวัตกรรม นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนานวัตกรรมของเรานะครับเราก็เน้นนวัตกรรมที่สามารถที่จะ นำไปสู่ชุมชนนะครับ ธุรกิจขนาดกลางนะครับขนาดเล็กนะครับขนาดย่อมต่างๆเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานะครับกับโจทย์ที่มันเกิดขึ้นในณปัจจุบันนะครับซึ่งโดยอัตลักษณ์ของกลุ่มของเราแล้วนะครับเราก็นะครับเน้นในการทำงานบริการวิชาการนะครับเกี่ยวกับบริษัทเอกชนนะครับซึ่งเราก็รับโจทย์นะครับรับความต้องการจากทางบริษัทเอกชนแล้วก็หา solution นะครับหาวิธีการในการช่วย solve ปัญหาหรือแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนอยู่แล้วครับ ดังนั้นในปีถัดไปที่เราวางแผนไว้เราก็ยัง keep แผนที่เราได้วางแผนไว้นะครับแล้วก็ ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขึ้นไปครับ
ผมฝากว่า เวลาที่เราวิ่งนะครับ อย่าไปมองคนที่ไกลเกินไป อย่าไปมองคนที่หลังเราเกินไปมองตัวเองไว้ก่อน ค่อยๆไปทีละก้าว ถ้าเกิดว่าอะไรที่เรารีบมากเดี๋ยวเราก็ล้ม ถ้าเราช้ามากไม่ดูคนอื่นเลยแล้วก็ตามเขาไม่ทัน ผมคิดว่าเราควรจะมี passion ก่อนอย่างที่ท่านอธิการได้พูดไว้ แล้วก็ค่อยๆไปแล้ววาง roadmap ไว้ระยะสั้นระยะกลางระยะไกลเราพยายามเดินตาม roadmap ไปนะครับแล้วผมคิดว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเช่นกันขอบคุณครับ